เอมิเรตต้องลุกเป็นไฟ โอเดการ์ดกระตุ้นแฟนอาร์เซนอลสร้างบรรยากาศให้เหมือนเกมทุบลิเวอร์พูล มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับจอมทัพทีมชาตินอร์เวย์ของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเรียกร้องให้สาวกปืนโตแสดงพลังและส่งเสียงเชียร์ให้ดังสนั่นเหมือนเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลในแมตช์ปะทะกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ระบุนี่คือเกมสำคัญและการได้ชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญมากๆมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมอาร์เซนอลออกโรงกระตุ้นแฟนบอลเดอะกันเนอร์ให้สร้างบรรยากาศให้สุดยอดเสมือนกับเกมที่ดวลกับลิเวอร์พูลในแมตช์รับมือกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเอมิเรตสเตเดียมในวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับสร้างผลงานชิ้นโบแดงในเกมรับมือกับหงแดงจนสามารถปราบจ่าฝูงลีกด้วยสกอร์ 3-1 โดยหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้วันนั้นโชว์ฟอร์มได้สุดยอดก็คือกองเชียร์ของพวกเขาที่ส่งเสียงกระตุ้นทีมตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเกมสำหรับสิ่งนี้โอเดการ์ดมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและอยากเห็นสาวกเดอะกันเนอร์แสดงมันออกมาอีกครั้งในแมตช์ที่จะปะทะนิวคาสเซิล ทุกๆคนตื่นเต้นมากๆที่ได้กลับมาที่เอมิเรตสเตเดียมและผมรู้ว่าแฟนบอลจะต้องร้อนแรงลุกเป็นไฟสำหรับเกมใหญ่อีกแมตช์ผมคิดว่าการเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นอีกแมตช์ที่พิเศษมากๆคุณสามารถเห็นอิทธิพลของแฟนบอลของเราในทุกๆเกมที่เราได้ลงเล่น คุณได้เห็นสิ่งนั้นแล้วในสนามและตอนนี้ทุกครั้งที่เราลงเล่นนักเตะทุกคนรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับแฟนบอลของเราและมันสำคัญกับเรามากพวกคุณทุกคนช่วยกันส่งเสียงให้มันดังสนั่นไปเลยใช้พลังอย่างเต็มที่และทำให้เกมนี้ลุกเป็นไฟดังนั้นเราต้องการพวกคุณอีกครั้งเพราะนี่คือสิ่งที่เราอยากทำร่วมกัน แน่นอนว่าการแพ้ที่เซนต์เจมส์ปาร์คช่วงต้นซีซั่นเป็นแรงกระตุ้นที่พิเศษสำหรับเราแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเล่นเกมฟุตบอลในแบบของเราสร้างโอกาสอย่างต่อเนื่องยิงประตูได้เรื่อยๆและในขณะเดียวกันเราก็ต้องเล่นเกมรับให้ดีที่สุดเหมือนเกมลีกเมื่อเร็วๆนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมรักการลงเล่นเกมตอนกลางคืนบรรยากาศจะทำให้รู้สึกเข้มข้นและพิเศษเสมอลองนึกภาพดูถ้าเราสร้างความรู้สึกและส่งเสียงดังในสนามเหมือนกับที่เราเคยทำในเกมล่าสุดที่พบกับลิเวอร์พูลซึ่งมันเป็นเกมที่สุดยอดมากๆมันเป็นวันที่สวยงามเพราะผลการแข่งขันและบรรยากาศในสนามผมคิดว่าบางทีมันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตเมื่อคุณได้เล่นเกมแบบนั้นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของคุณและการคว้าชัยชนะเป็นเรื่องสำคัญมากๆมันเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์เราทุกคนมีความสุขมากๆมันเป็นวันที่สวยงามจริงๆ